สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแตงกวานะคะ อันนี้เป็นแตงกวาไทยนะคะ ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเกสรตัวเมียนะคะ ก็จะมีกระเปาะอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ผสม เกสรแล้วนะคะ ช่วงเช้า ตอนนี้ต้นสูงมากค่ะ เกสรตัวผู้นะคะจะไม่มีกระเปาะค่ะ ที่ต้นแตงกวาเนี่ยนะคะ จะออกเกสรตัวผู้เยอะมากเลยค่ะ เกสรตัวเมียไม่ค่อยมี อันนี้ผสมได้3ลูกแค่นั้นเอง ก็ต้องรอต่อไปอะค่ะ มือใหม่ค่ะ เพิ่งปลูกแตงกวาครั้งแรก เราค่อยมาดูกันอีกนะคะว่า จะติดหรือเปล่า ก็คงน่าจะติดนะคะ ใบงามมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย